ครับกับสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพงษ์พารวยนะครับวันนี้ก็มีโอกาสมาหาพ่อเซียนเงียบนะครับ ส่วนเลขวิ่งเพิ่นก็เข้าเพิ่นวิ่งหกก็เข้าไปนะครับ พี่น้องเพราะฉะนั้นเฮาก็มาเบิ่งมาส้มกันเนาะครับอืมว่าเพิ่นสิได้ตัวใดได้ยักตัวฟันตัวใดพี่น้องก็โปรดติดตามครับ ตามพงพารวยเข้ามาเบิ่งครับว่าพอเราสิได้ตัวใดครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สุกสุกสุกคนเด้อ
ครับ
ตัวโอ้เลขเลขวิ่งหกงวดวันหนึ่งจังแล้วเนาะ
หกบนตัวเดียวเนาะ
โอ้ย มันบกเขาเนาะ
เต็มเกือบเลย
สูตรเขาว่าเอามาปล่อยเนาะ
บ่ปล่อยมันบกเขาเนาะตะกี้
มันหลุดสองงวดจริง
เอาบาดมีจังสีได้บาดนี่งวดนี่
วันนี้เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้ว
เก็บไว้เรียบร้อยนี่
เอาลองว่าเบิ่งดูบัดนี้
นี่ล่างโอ้บนนี่
เด่นบอกพ่อบ้องมังกอง
บนวิ่งแปด
โอ้แม่นละแม่นละ
บนวิ่งแปดเนาะ
สูตรนี่
บนวิ่งแปด
บน
ครับ
อืม
วิ่งแปด
ล่างเลยพ่อ
ล่างวิ่งเก้ากับเจ็ดกับเก้ากับแปด
ล่างวิ่งเก้ากับแปด
โอ้เริ่ม
คือมาแป๊บเดียว
ล่างวิ่งเก้ากับแปด
บนวิ่งแปดล่างวิ่งเก้ากับแปด
มันชนกันได้เนี่ย
อืม
แปด
ล่างวิ่งเก้ากับแปดแต่ว่าบนนี่วิ่งแปดอย่างเดียว
เนี่ยมันชนส้นแปดกับเก้าเนาะ
อืม
นี่
เอาล่างบนในส้นตัวเดียวกันต้นเลขวิ่ง
ส้นตัวเดียวกันเด้วันนี้
อืม
จักกีจังได้ละ
บอกล่างก็ออกบนทนตัว
มันเขาสิหมุนหนีบ่
อืม
อืมครับหมุนอยู่หมองเก่านะพ่อว่าไปใช้ดอก
วันนี้จับคู่บนมีจังสีเด้อเดี๋ยวพอท่านมันมีเลขดับบ่เลยนี่
แปดหนึ่ง
เฮ็ดแล้วเนี่ยบนดับศูนย์ล่างดับนี่หยัง
เออเออ
ล่างดับหยังก่อนแล้ววะ
แปด
ล่างดับตัวใดวะดับเกียรติ
แปดห้า
อืมล่างดับเจ็ดบนดับศูนย์เนี่ย
แปด
บนแปดหนึ่งแปดห้าแปดหกแปดสองสี่คู่
อืม บนคือช่วงหลายเถอะสันหัวล่างคือช่วงหลายเถอะสัน
หลายดิสิตัดดับอยู่นี่
ส่วนนี้ยังบ่ตัดดับเนาะพ่อเนาะ
มันตัดดับ
อ๋อสูตรเต็มอยู่
บนบนบนมีสี่คู่
ไม่สี่คู่นี่
มีแปดหนึ่งแปดห้าแปดหกแปดสอง
มีเท่านี้วิ่งแปด
กลับบ่ซุ่มนี่กลับบ่
มันมาได้กลับนะมันมาตาม มันมาตามหลักมันเลยคือบางหันวิ่งหก
อืมหือไผอยากกลับก็กลับตัวเนาะ
คือจังหันวิ่งหกมันก็มาหกเกตเนาะ
โอ้นั่นเห็นบ่
เนี่ย เนี่ย
งวดนี้วิ่งแปดก็คือแปดสิเป็นหลัก
แปดเป็นหลักสิบเลย
อืมหลักสิบเลย
วันนี้เรียกล่างมาเนี่ย
เป็นไดก็ได้หลายตัวเถอะลองอธิบายสู่ฟังในเลขรางมันมาจังได
เรียกล่างมันกับบางหันมันก็มีมีศูนย์
บอกเป็นเทียมเลย
มีสองมีสามมีสามมันเด่นสามหรอบางหันแต่ว่าบ่เอาเนี่ย
อืม บ่มักเลขสาม
มันบ่ออกสองงวดเลยบ่เอาบ่ใส่
โอ้
ออกซ้ำ
อืมเอาไหมกัน
กันเพิ่มไปศูนย์สองศูนย์สามก็เลยถือกล่างอย่างเดียว
อืมอืมงวดวันหนึ่งหะเนาะ
มานี้มันก็ได้จังสี่ที่บ้านนี่
ได้ยินอยู่ได้ยินว่าอยู่แต่ว่าโอ้ยสูตรนี้บ่เอาดอกว่าซั่น
อืม มันได้จังสี่บ้านนี่นี่
ชี้ตัวบ่ฮะ
อันนี้สูตรมันออกมาหันนี่สูตรนี่นี่มันมีจังสี่นี่
มันมันไม่ได้ตัวใดล่ะ
นี่ได้แปดมันมาได้แปดได้เก้าได้เกียรได้แปดนี่แหละ
อืมชนแปด
ส่วนแปดกับส่วนเก้ากับตัวนี้แหละ
อืม
มันก็เลยวิ่งสองตัวเลย
วิ่งแปดกับเก้าเนาะพ่อเนาะ
วิ่งแปดกับเก้า
อ่าๆมันชนกันสองตัว
วิ่งแปดกับเก้าล่าง
ล่างล่าง
ครับ
ล่างอย่างเดียว
จับคู่บัดน
จับคู่ก็ได้สี่เก้าห้าเก้าสี่ศูนย์ห้าศูนย์แปดเก้าเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
ล่างดับเกียรตัด ตัวนี้ออก
ตัดออกเจ็ดเก้าตัดทีม
อ๋อตัดกินเลยเจ็ดเก้า
ตัดทิมดิแต่ว่าสิดับอยู่บ่
นั่นล่ะก็หมายสมมุติสมมุติ
สมมุติว่าเจ็ดกับแปดมันลงมานํกันดอกมันมาคู่กันนี่
ครับ อืม
สงสัยแต่แปดกับเก้านี่สิเรียกดับพระกยามันตามสูตรเนาะ
ตามสูตรเลยครับ
ครับผม เอาสูตรเฮาเฮาก็บ่ได้ว่าไปพาดพิงไผ
มีตัวนี้มันมีหนึ่งสองสามสี่ห้าคู่บ่
หาคู่คันสมมติว่าสีเด่นในหาคู่นี่สีเด่นคู่ใดครับ
ห้วยมักตัวนี้เด้อเนี่ย
โอ้ลงไป
ใช่ล่ะ
แปดเก้าบ่พ่อ
เลยพ่อลงไปเลยแปดเก้า
มักแปดเก้าเด้อ้
แปดเก้าโอ นั่นเห็นบ่
คือมันมานำกันคือวางหันมันวิ่งวางหันมันวิ่งศูนย์กับสามที่ล่าง
อ๋
ครับ
บ่บ่ลงก็ซื้อเนาะ
อ ครับ
เนี่ย
บ่ลงเห็นว่าอยู่บ่มักบ่ลงดอกสูตรนี้ว่าซั่นเฮาเว้ากันอยู่
เนี่ย แต่ว่าสองสิตัดที่มันดับสองมาหันน่ะ
อืม
ดับยูพร้อมเนาะดับสองดับยู
นับอยู่พร้อมออกศูนย์สามโอ้ยก็สั่นดังอยู่ดิ ตัวนี้ลงโอกอังเว้ย
คาดสิบ่ดัง
เออ
มันบ่สองงวดมันบ่เข้าเนาะ
เออ
ศูนย์นี้มันล่างอย่างเดียวดินี่
อืม
มันก็มาเจอตัวนี้แล้วบ้านี่ตัวเดียวนี่
โอ
อืม้
ย
แปดเก้ากับเจ็ดเก้าเนี่ยบ้านนี่
แปดเก้า อ่า
เนี่ย
แต่แต่เจ็ดพันไปติดดับซะ
เอาเอา เอาเอามันออกมาใส่คันมันเข้าแล้ว
เนี่ย เอาลองดูมันมันมันหนีสองงวดแล้วเนาะ
เออมันหนีสองงวดมาถึงงวดวันหนึ่งหันศูนย์สามตรงๆเนาะ
มาเข้า มาเข้าแล้วเนาะนี่ไม่ต้องที่นี่แล้วไม่เท่านี้แล้ว
บัดนี้เอามันออกมาใส่บัดนี้
มักตัวนี้นี่
มักตัวแปดเก้านะพอเนาะ
มักตัวแปดเก้า
อืม ครับครับติดศูนย์นี่สิมักอยู่ตัวนี้แหละนี่
ติดศูนย์มักอยู่สี่ศูนย์เนาะ
อืม
เออเพราะว่าเนี่ยนี่มันมันต้องมาตัวหนึ่งดินี่
งวดนี้เนาะ โอ้
นี่
ในสี่เก้าห้าศูนย์นี่มาตัวหนึ่ง
มามาตัวหนึ่งนี่มันต้องคือบางหันมาศูนย์บ่ล่างนี่
ครับ
หนึ่งศูนย์กับเกียรแปดนะมันมั่งมาบนจะซื้อเกียรกับแปดเนาะ
ครับ
ศูนย์มันมาล่างอยู่เนี่ยโอ้ยเอาสิได้ตัวนี้นะบางหัน
แต่ศูนย์มันมาต่อกันสองงวดไว้พองวดนี้บ่เป็นตาบ่เป็นตาดับแม่นบ่งวดนี้
มันบ่ดับเด้
ตามศูนย์
มันบ่ติดดับเนาะ
มันดับบนเด้ศูนย์
ศูนย์ดับบนเนาะครับ
อืมศูนย์ดับบน
นี่มันเป็นล่างเนาะนี่
โอ
เพราะว่าตัวคิดเจ็ดนี่ตัดออกเลยมาพ่อ
้
ถ้าดอกตัวมันดับเกียรล่างเนาะ
อ๋อตัดออกเลยคุณ
เนี่ย
อ่ะอ่ะมันตัดไปออกเลย
มากกว่านี่แหละนี่ มากอยู่นี่นี่
เอากัน
เรื่องตามสูตรเนาะ
เอาก็ก็บ่เป็นหยังก็ความหมายเฮาก็เฮาก็เว้าตามเฮานี่ล่ะเฮาบ่มักเฮาก็ตัด
เออเฮ็ดเฮ็ดมาจากไหนก็เอาเอาของสั่นเนาะ
สี่เก้าห้าเก้าสี่ศูนย์ห้าศูนย์
เออคันผู้ใดสิเอาไปซื้อทั้งชุดก็บ่เป็นหยังนี่ล่ะ
แมนครับตัดตามสูตร
นี่ตัดดอกก็สิว่ามันดับล่างเกียรติจังซี่
อืม
สี่ศูนย์เหรอ?
จังผมนี่คันฝันเกี่ยวเจ็ดเก้านี่ผมก็ชื่อน้ำล้นแล้วนี่ว่าว่าว่าจะจะผู้ใดสิตัดแล้ว
เออเนี่ย นี่ตัวนี้ก็จะบอกกันว่า
ตัวใด
อืมแต่
นี่
ตัวแปดเก้านี่บ่ปะ
นี่
อืม
เจ้ามือเบิ่งดิอย่างเนี่ยเสี้ยนเงียบมันแดง
เออ
กันไปเบิดบังหันก็ได้
เออแปดแปดเก้าล่องสี่ศูนย์นะเป็นตัวชอบล่องลงมาก็คือสี่ศูนย์
เออนี่เรานี่เรานี่เราตัวสามารถติดศูนย์ว่า
ครับ
อืม
มีตัวใดที่สีตัดเพิ่มว่าตัวว่ามักเนื้อนอกนั้นเอาเบิร์ดงวดนี่
นี่ตัวนี้ เอาเบิด
นอกเหนือจากเจ็ดเก้าเอาเบิร์ด
ยังจังซี่ก็บ่มักเด้สี่จังซี่
เอาเดี๋ยว
สี่
สี่เก้านี่
สามคู่เราไป
ก็บ่มัก
ก็ก็คือ
อ่าเหลือหน่อยลงทุกที่แล้วครับ
ที่ตัดเนี่ยคือตามความบ่มักเนาะพอเนาะแต่ว่าตาม
ตามบ่มัก
ตามตามใจเรานะ
สูตรแล้ว ครับ อันนี้คือตัดตามใจ
สี่มันบ่มาจากเทื่อเนาะปีนี่
ครับ
อืม
ตามตามใจเชี่ยนเงียบนี่ก็คือคือคือตัดตามเราบ่มักซื่อๆแต่ว่าที่กิ่งสูตรมันมาเต็ม
หนึ่งสองสามเหลือสี่คู่เท่านี้บัดนี้
ครับ ในซีซีศูนย์เนี่ยพ่อ
ครับ
สี่ศูนย์เนี่ยตัวมัก
สี่ศูนย์นี่ตัวร่อง
โอ้ยบ่มักตอกกระสันมันมี
ตัวร่องตัวร่อง
มันมีซีตัว
สี่
โอ้เนี่ย
เนี่ยบ่มักสี่ศูนย์
เออเพราะว่าบ่มักซีเนาะ
เนี่ยกำลังเบิดแล้วบานนี่
อืมสี่
กากบาทกากบาทไปเลย
เอากันเอาแล้วครับเอาแคนแคนละบานี้แล้ว
เรียกติดสี่บ่มักวะ
บ่เอาบ่
อืม
หาเลขติดสี่บ่มัก
ออกยากกันดิ
ตามมาเองสิเนาะอ้าย
อืมกาไว้เลย
เอาเอาจังที่ก็สรุปว่าเลขทั้งเบิดทั้งมวลก็มีสี่เก้าห้าเก้า
หลายคนนะ
เหลืออยู่หนึ่ง
อืมจังซั่นวะ
อืม
สี่ศูนย์ห้าศูนย์
สามคู่ทนตัว
แปดเก้าเจ็ดเก้าแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนี่มาติดมาตัดตัวว่ามักออก แต่ว่าสูตรก็บ่ได้ตัดดอกกันบ่แต่ว่าเขาตัดตัวเขาบ่มักก็ซื้อกันบ่
ตัดตัวบ่มักเลยเทียกติดสีบ่มัก
อืม ก็เลยเหลือห้าเก้าห้าศูนย์
เนี่ยเท่านี้ดิ
แปดเก้า เท่านี้บ่ได้นี่
เนี่ยสามคู่นี่
สาม สามคู่
เหลือสามคู่เท่านี้ว่าคือเปลี่ยนแต่ประหยัดเงินแต่น้องวันนี้
ล่างล่างดิ
ประหยัดไปอีกอืม
เจ็ดเก้าก็ตัดเนาะ
คิดเข้าตัดออกแล้วตัดออกแล้ว
เจ็ดเจ็ดเก้าตัดดับเด้เจ็ดเก้า
มันดับเพิ่นเด้
ถือได้บัดนี้
เลขสูตรเพิ่น
น่ะเอาเอาที่ที่เหลือ
แคนแคนมานี่แคนแคน
โอเคแล้ว
ครับ
วันนี้เขียนวันไม่นี่หยังบัดนี้
เรียนอีก
เขียนวันซุปบักมี่
เอากัน
เด่นที่แปดเก้าเด่นที่แปดเก้าอ๋อ
อืม
ตัดสี่ตัดสี่ตัดเจ็ดอ๋อ
อืม
เนาะบ่แปรดอกซุ่มนี่
บ่แปลหรอกเนาะ
บ่แปรแล้วมันหลายละ
อ่าบัดนี้ปนบนบนนี่ร่องแปรบางด้วยวันนี้มีตัวตัดตัวหนังหยังบ่ปะ
ชอบส่วนตัวพร้อมปะ
ชอบส่วนตัวให้ให้แน่บนนะ
แปดติ
อืม
ครับ
มีสี่คู่นะ
สี่คู่นี่เนาะ
อืม
มีอะไรมีสี่คู่ครับสมมติว่าเขาสิตัดเลนล่องเบิงล่องเบิงสมมติว่านะสิตัดเลนเขาสิตัดเลนตัวใดเด่นตัวใดร่องสินะบน
โอ้ยมันออกวันศุกร์บ่
เสียงหายดิ
วันวันศุกร์ครับ
แม่นบ่
เด่นแล้วเนาะ
มันออกวันศุกร์
ถูกตัดวันเดียว
มันมีตัวใดล่ะ
ระวังเปิดประตูนั่งข้ามประตูอยังไงเงี้ย
เลขวัน เลขกำลังวันศุกร์กับหกสามหานะพ่อ
นี่นี่มีอยู่
อืม
มักแปดห้าแปดหกกันนี่นี่
อืมเป็นห้าเป็นหกดิ
นี่กำลังวันก็มีอยู่นี่
โอ้
เห็นแล้ววันศุกร์บ่
ครับวันศุกร์ครับ
แม่ วันศุกร์
เนี่ยมักหกแปดเป็นสีเดี
อืม
มันมีบ่ล่ะนี่
มีพ่อ
นี่ครับแปดหก
มี
ครับนั่นละ
มีเนาะ
อืม
มักตัวนี้เด้อนี่
แปดหกนะพ่อเนาะ
ว่องไวเลยพ่อตรวจจาดฟันยาวเลย
มัก มักแปดหกนี่
เออ นั่นแหละเด่นที่แปดหก
อันนี้ไปที่แปดหกเนาะ
บนดิเนี่ยมันจะถือเรียกดับอาจารย์ได้ล่ะ
เอาบ่บ่เป็นหยังพ่อ
บ่เกี่ยว บ่เกี่ยวเนาะ
บ่เกี่ยวกันดอก
ครับมีประกาศกระจบเลยนะครับเด้ออ่าเรียกพอเสียนเงียบนะครับเพิ่นกระเด็นมาแล้วนะครับเหลือบ่กี่ตัวกี่หางครับพี่น้องมีส่วนเหล็กลังเหล็กบนเนาะครับมีแปดหนึ่งแปดห้าแปดหกแปดสองนะครับ ส่วนเหล็กล่างก็มีเก้าห้าห้าศูนย์เออประสานโทษครับเหล็กล่างก็มีห้าเก้าห้าศูนย์แล้วก็แปดเก้า ครับเพราะฉะนั้นก็มีประกาศจะไว้นะครับเด้อเป็นเพียงแนวทางครับพงผู้เลยเลยนำเสนอพี่น้อง FC ได้มึงส้มกัน ครับส่วนตัวเลขก็มีเขามีผิดเนาะครับบ่ว่าอาจารย์ใดเออมีเขากับเขามีผิดกับผิดก็คือสิบ่ว่ากัน เพราะฉะนั้นเอาไปคิดไปฟันพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อพี่น้อง FC ก็ได้พงผู้เลยได้มานำเสนอพี่น้อง FC ได้เบิ่งส้มกัน เพื่อเป็นแนวทางนะครับก็กราบขอบคุณขอบคุณนะครับเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับเอาไว้คลิปหน้าพอกันไหมครับกับสวัสดีครับ